ตูน
อุ้ย อู้
กูตาย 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 กูตาย
อ้ามอ้ามอ้ามอย่าหนี
ตาย
อ้ามมาอยู่กับกูก่อนอ้ามไประบายโคตรโชคดี
หน้าแม่งโคตรหล่อเลย
ตูนเลิฟฮีโอ
ไม่ต้องไปรับมันนะไม่ต้อง
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ปล่อยมันไว้อยู่คนเดียวดูชื่อดิ นำไม่ให้ผมนำไหม นำไม่ให้ผมนำไหม นำไม่ให้ผมนำไหม
ทำไมตามกูทำไมตามกูจูจู
มันมาแล้วมันมาแล้ว พี่ปาบูรอผมด้วย
อยู่ไหนกันวะ ไม่ในมองอัดมึงก็ทำเสียงงี้กูไว้ใจมึงไม่ได้
รอผมก่อน
อยากเป็นลูกเขยของพ่อเจ้าอยากโอ้ผู้สาวเจ้านั้นเป็นลูกผู้ใดไอเห็นเจ้าในมือนั้นละไอละโคตรรู้สึกถึกใจ